อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ <laughs> เราจะมาดูปลาหมอ ครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราลงคลิปไว้ว่าเป็นปลาหมอเท่าไหร่นะ สองเดือนนะถ้าจำไม่ผิดวันนี้เรามาดูไซส์สามเดือนกันครับ นี่วันนี้เรามาให้อาหารมื้อเย็นกันดู ลองดูขนาดไซส์เขานะครับโตเร็วมากนี่ผมขยายให้ดูนี่เห็นไหมครับขนาดตัว เป็นไงครับ คนเลี้ยงชื่นใจเนาะ ตัวโตเร็วๆ แต่ก็กินอย่างปล้นเหมือนกัน แล้วอาหารลงไปหายให้หายเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับสภาพ โดยรวมทั่วๆไป ของบ่อนะฮะ ก่อนหน้านี้ช่วงฝนตกหนักก็ น้ำล้นขอบบ่อเหมือนกันแต่ว่าเราก็ ขึงตะข่ายเขียวไว้หมดแล้ว เขาก็เลยไม่ออกไปไหนก็เลยยังอยู่ในบ่อเหมือนเดิม หลังๆนี่พอปลาเริ่มโต นกก็ไม่มากลัวแล้วนะครับ จะมีแต่ก็ตัวเงินตัวทอง ที่มาด้อมๆมองๆกันอยู่ ไม่รู้ว่าแอบเข้ามามั่งหรือเปล่านะ อืมแต่คิดว่าน่าจะไม่ เพราะดูโดยสภาพแล้ว ตะข่ายเขียวยังปกติดีอยู่เหมือนเดิม นี่ครับปลาสามเดือนนะครับ ดูไซส์เวลาเขามาขึ้นมากิน จริงๆไซส์นี้นี่ น่าจะจับ ขายได้เนาะ แต่อย่างว่าเราก็ตั้งใจจะเลี้ยงยันห้าเดือน ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซื้อ ที่ตักปลามาลองตักวัดขนาดไซส์สามเดือนดูนะครับแต่ว่าเพลิน เรา งานยุ่งวุ่นวาย กับ น้ำ ที่เยอะด้วยของปีนี้กับบ้านที่อยู่ริมน้ำนะครับน้ำท่วม ก็หน้าอกแหละ แต่ก็ยังไม่ท่วมพื้นบ้านนะครับเพราะว่าบ้านดีดสูงขึ้นไป ตั้งแต่ปีสี่เก้าหลังปีสี่เก้าเราดีดบ้านขึ้นไปสูงมากเพื่อจะหนีน้ำ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักเมตรห้าสิบถึงจะถึงพื้นแต่คาดว่าคงไม่ท่วมเท่าปีห้าสี่แล้วฮะ เพราะว่าฝนก็ไม่มาแล้วเนาะ ฝนหายไปแล้ว ก็ มาดูบ่อปลา ที่เลี้ยงไว้ก็ น้ำสามเดือนตอนนี้น้ำในบ่อสามเดือนครับไม่ได้ถ่ายเลยก็มีน้ำฝนที่เข้ามาอยู่เป็นระยะระยะก่อนหน้านี้ที่ฝนตกหนัก ตอนนี้สภาพน้ำดูไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะมีฟองบ้างประปราย แต่ก็ได้หว่านจุลินทรีย์แดงลงไปหนหนึ่ง ไปปรับสภาพน้ำเขาหน่อย ไม่รู้ว่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม ก็คงต้องรอดูนะเพราะเพิ่งหว่านไปได้เมื่อวาน เมื่อวาน ถ่ายวิดีโอ จะบอกว่าถ่ายก็ไม่ได้นะ ตั้งใจถ่ายแต่ลืมกดอัด ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่เราหว่านจุลินทรีย์กัน อืม วันนี้ก็เลยมาดูไซส์ปลาสามเดือนแทนเนาะ อืม นี่นะครับ ประมาณนี้ไซส์สามเดือนที่เลี้ยงมา อืม เดี๋ยว มีเวลาจะไปซื้อ ที่ตักปลามาลองวัดขนาดกันดูนะครับ ว่าเลี้ยงมาสามเดือนแล้ว จะได้ไซส์ปลาสักขนาดไหน น่าชื่นใจหรือเปล่า แต่ก็ต้องต้องน่าชื่นใจแหละ เพราะว่า ตอนนี้กินกันอย่างปล้นเลย หว่านหายหว่านหายตลอดนะครับ อืม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินหว่านให้เขาทั่วๆก่อน สวัสดีครับ